ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีนะครับเป็น Ford ห้าศูนย์สามศูนย์นะครับตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฟวิลนะครับ เป็นรถมือสองญี่ปุ่นนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคอมแอร์มาจากนอกนะครับ นะฮะตัวนี้มีคอมแอร์มาจากนอกเลยนะฮะ แต่แอร์แอร์ไม่เย็นนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ สภาพ สวยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเป็นโฟวิลนะครับ นี่นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตู้แอร์นะฮะ ยางหลังดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มเฮดหรือเปล่า นะฮะ ไอ ดี โตนะครับ ไอ ดี โตนะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็เรียก ไอ ดี โตนะฮะ แล้วก็เรียกปั๊มเฮดหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องรถไถฟอร์ดนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะฮะ ตัวนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ นี่นะครับ ระบบเกียร์นะครับ แบบนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่นะครับ รุ่นนี้จะมีเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น low high นะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะมีปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ แขนนะครับ ตู้แอร์พื้นยังไม่ได้ใส่นะครับ ถอดพื้นออกนะครับ อุ้ย นะฮะ สภาพยางสวยๆนะครับ ยางจะเป็นเอ่อสิบหกเก้า อาร์ สามศูนย์นะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่อันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับ มีกระบอกปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ นะฮะ สภาพยางยางหลังดีนะครับ ยางหลังดี ยางหน้าก็จะเป็นขอบยี่สิบสี่นะครับ เอ่อแปดจุดสามยี่สิบสี่นะครับ อ่ะสตาร์ทเลยครับ เก็บครับ อ่า อันนี้ก็จะดังคอมแอร์หน่อยนะครับ เครื่องดีนะฮะ นะครับ เกียร์ไม่มีหอนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะฮะ ที่ดังจะเป็นดังคอมแอร์นะฮะ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ เครื่องนิ่มๆครับ เกียร์ไม่มีหอนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับสภาพสวยๆนะฮะ ครับคันนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเบอร์โทรศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์สองหกห้าสองหนึ่งนะครับอีกเบอร์เป็นเบอร์ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดเก้าเก้าสี่เก้าสี่นะครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับตู้แอร์นะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ อ่านะ ลูกค้าท่านใดสนใจลองมาทดลองขับดูได้เลยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ